มึงที่ลานจอดรถเพิ่นสิขี่รถออกมาตามทางเลยอย่าง
เขาว่าหนาววะ
บอ อันนี้กั้นไว้ครับไม่รู้ว่าทำไมนะ หมายถึงไม่ให้คนไป นี่นะครับ แล้วอ๋อเขากลัวอาจจะกลัวตกหรือเปล่าเพราะราวกั้นมันอยู่ด้านล่างนะ ราวกั้น เดี๋ยวจะพาเดินลงไปชม ด้านล่างครับ นาย ย่างลงมาเหรอ จะพาลงไปดู เขาเรียกอะไรรูปวะรูปฝาผนังนะครับ ไม่ใช่ฝาผนังดิ ผาหน้าผานะครับ เป็นหน้าผานะครับฝั่ง ไป ด้านล่างก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบเขต หน้าผา ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่นะ มีดอกไม้ด้วยน่าจะขึ้นเอง นี่ ด้านล่างก็เป็นหน้าผาครับ นี่ครับมีคราบน้ำซึมลงมาตามโขดหิน ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้แล้ว ที่ว่าเป็นรูป ติด รอบนะครับนี่คราบน้ำยังเปียกๆอยู่เลย ไม่รู้ว่าเมื่อก่อน ผู้คนเขาทำได้ไงนะ นี่ครับ ก็ห้ามขีดเขียนนะครับป้ายบริเวณหน้าผา ไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ ภาพแกะสลักโนนต่ำนะครับ ภาพแกะสลักโนนต่ำ ก็ ตรงไหนล่ะภาพแกะสลักโนนต่ำ นี่นะครับเป็นภาพแกะสลัก แต่ในความคิดผมว่าน่าจะ ต่อลงไปอีกสัก นิดนึงให้ มันใกล้ภาพนี้มากขึ้นนะครับ พอมันไปฝั่งนู้นมันก็ผมว่ามันก็ยังไปได้อยู่แต่มันถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงแต่ก็ต้อง ทำราวกั้นให้สูงขึ้นนะครับ และมิดชิด กว่านี้ นี่นะครับ เป็นภาพแกะสลักโนนต่ำนะครับ ก็เขียนไว้เป็นภาพแกะสลักโนนต่ำ เป็น ยังไงนะเขาเรียกอะไรเหมือน เป็น รูปคนสามคนครับ นี่ บรรยากาศ นี่ก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วครับ ด้านล่างเหมือน ไม่รู้นี่นะครับเหมือนหลังคาบ้านผู้คนเลยอันนี้ก็จะเป็นหนองน้ำเขา ไป กลับขึ้นไปข้างบนดีกว่า <coughs> ทางเดินก็ประมาณ เมตรหนึ่ง กว้างครับ วิวนะครับ